สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลกัลโช่เซเรีย A อิตาลีเมื่อคืนนี้กันดีกว่า เข้าสู่เกมที่ 8 แล้วประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ 22 พฤศจิกายน 2020 เริ่มกันที่โคโตเน่เปิดบ้านแพ้กับลาซิโอไป 0-2 วันนี้ทีมเยือนได้ 2 ประตูชัยจากซิโล อิโมบิเล่กับโจควินคอเรีย สเปเซียก็เปิดบ้านเสมอกับอตาลันต้าไป 0-0 แล้วก็คู่สุดท้ายยูเวนตุสเปิดบ้านเอาชนะกายารี่ไป 2-0 ครับ วันนี้เจ้าบ้านได้ 2 ประตูชัยจากคริสเตียโนโรนัลโดครับเหมา 2 เม็ดไปเลยนั่นก็เลยทำให้ตอนนี้ยูเวนตุสขยับขึ้นมาอยู่ที่ 2 ของตารางฮะเก็บเพิ่มเป็น 16 คะแนนตามหลังจากฝูงเอซีมิลานอยู่ 1 คะแนนอาตาลันตาก็อยู่ที่ 6 ครับมี 14 คะแนน อันดับ 7 เป็นลาซิโอครับเก็บเพิ่มอีก 3 แต้มเนาะก็เก็บมาเป็น 14 คะแนนเหมือนกัน ในขณะที่กายารี่แพ้ไปเนาะเลยอยู่ที่ 11 ของตารางเหมือนเดิมมี 10 คะแนน อันดับ 12 ก็เป็นสเปเซียครับได้เพิ่มมาเป็น 9 คะแนน แล้วก็โคโตเน่ครับก็ยังรั้งบ๊วยครับมีอยู่แค่ 2 คะแนนหลังจากที่เพิ่งแพ้ไป ไปดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้มีด้วยกัน 2 คนสลาตัน อิบราฮิโมวิกกับคริสเตียโนโรนัลโดครับที่ยิงไปคนละ 8 ประตู แล้วก็นักเตะที่แอสซิสต์มากสุดก็เป็นเฮนริก มคิทยานของโรม่าที่จ่ายไป 4 ลูก มาปิดท้ายกันที่โปรแกรมกัลโช่นัดที่ 8 ในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ดีกว่าฮะก็จะมีฟิเรนติน่าเปิดบ้านเจอเบเนเวนโต เวโรนาพบซาซูโอโล อินเตอร์จะเปิดบ้านเจอโตริโน โรม่าพบปาม่า ซามโดเรียเจอกับโบโลญญา อูดิเนเซ่เปิดบ้านเจอเจนัว แล้วก็ปิดท้ายด้วยคู่บิ๊กแมตช์ฮะ นาโปลีพบกับเอซีมิลาน